การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนโกสุมพิสัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนโกสุมพิสัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พื้นฐานของมนุษย์อยู่ได้ด้วยปัจจัยสี่ ซึ่งประกอบด้วยมีอาหารกินอย่างเพียงพอ มีบ้านสำหรับอยู่อาศัย มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้ความอบอุ่นร่างกาย ยามเจ็บไข้มียารักษา และคนคอยดูแลห่วงใย ในความเป็นจริงแล้ว หลายชีวิตไม่ได้อยู่ในสภาพเพียบพร้อมดังกล่าว ขาดความสมบูรณ์ ขาดปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตให้ปกติสุข พชอ.โกสุมพิสัย โดยการนำของนายฉลองพึ่งโคกสูง นายอำเภอโกสุมพิสัย ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าทุกครัวเรือนที่เดือดร้อน ต้องได้รับการช่วยเหลือ แก้ไข เพื่อให้คนโกสุมพิสัยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อยู่ในสังคมที่เปี่ยมสุข ภายใต้ประเด็นสามเรื่อง ประกอบด้วย หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเพื่อเด็กอัจฉริยะ สอง คนโกสุมพิสัยทุกช่วงวัยมีคุณภาพชีวิตดี สาม โกสุมพิสัยเมืองน่าอยู่ เมืองปลอดภัย เมืองสะอาด เมืองสีเขียว และเมืองแห่งความดี จากประเด็นดังกล่าวทั้งสามเรื่อง และจากการประชุมผู้เกี่ยวข้อง จึงเกิดแนวคิด คนโกสุมพิสัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ด้านที่อยู่อาศัย ได้ออกสำรวจความเป็นจริงหน้างาน และบูรณาการการดำเนินการ ทั้งจากองค์กรปกครองท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนราชการ องค์กรต่างๆ และพี่น้องประชาชนอาสาสมัคร ร่วมดำเนินการโดยลงเงิน ลงแรง ลงมือดำเนินการ ซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัย ให้ปลอดภัยแข็งแรง ด้านความเป็นอยู่ โดยเฉพาะเศรษฐกิจและรายได้ของครอบครัว ที่จะเลี้ยงดูคนในครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่ต้องมีกินทุกวัน คณะทำงานเข้าไปติดตามเยี่ยมช่วยเหลือ โดยในเบื้องต้นได้จัดการชุดเครื่องยังชีพ อันประกอบด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง และของใช้จำเป็นประจำวัน ด้านสุขภาพและการเจ็บป่วย ได้จัดชุดปฏิบัติการอันประกอบด้วย ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ออกเยี่ยมติดตาม ประเมินสภาพปัญหา พร้อมทั้งให้การช่วยเหลือ รวมทั้งประสานแผนการช่วยเหลือระยะยาว ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ได้จัดชุดคุ้มครองป้องกันภัยแต่ละตำบล โดยการนำของกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบล ออกตรวจคุ้มครองเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นรูปธรรมชัดเจน ได้รับการตอบรับ และแสดงความชื่นชมจากประชาชนโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก จึงเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมแก่ผู้ปฏิบัติงาน อย่างไรก็ตามในการดำเนินงานไม่อาจปฏิเสธได้ว่าจำเป็นต้องใช้งบประมาณและเวลา แต่ความจำเป็นเร่งด่วนของพี่น้องประชาชนกลุ่มเป้าหมาย บางเรื่องไม่อาจรอช้าออกไปได้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้ทันท่วงที อำเภอโกสุมพิสัยจึงจัดตั้ง กองทุนโกสุมพิสัยปันสุข เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรได้ทันท่วงที โดยเชิญชวนบริจาค ลงขันจากผู้มีจิตศรัทธา และจัดทอดผ้าป่าเข้ากองทุน เพื่อนำไปช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ทั้งนี้พี่น้องชาวอำเภอโกสุมพิสัย หวังว่าคุณภาพชีวิตคนอำเภอโกสุมพิสัยจะได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไป